สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปเกาะนามินะคะ เดี๋ยวเราไปชมนะคะว่าภาพบรรยากาศบนเกาะจะดีแค่ไหนนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะนามินะคะ บรรยากาศรอบเกาะตอนนี้ก็ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสี ใบไม้เป็นสีแล้วมีเป็นต้นเขาเรียกว่าต้นอะไรนะ ต้นอะไรนะ ต้นแปะ <laughs> ต้นแปะกล้วยนะคะ แล้วก็ต้นอะไรแม่มุ้ยเรียกไม่ถูกนะคะ ตอนนี้บรรยากาศรอบเกาะเป็นแบบนี้นะคะ อากาศหนาวไหม ตอนนี้ก็เย็นๆนะ โอเคอยู่นะคะ ใช่ พี่แก้วบอกว่าร้อนจะตายนะคะ มุ้ยก็อันนี้เป็นจุดพีคไฮไลท์ของการที่เรามาเกาะนามินะคะ เราต้องมาถ่ายมุมนี้ มุมที่เป็นแบบว่า ที่ใครๆมาก็ต้องถ่ายคือไอ้ต้นสนเนี่ยค่ะ ไอ้ต้นสนเรียงรายกันเนี่ยค่ะ นี่ เป็นยังไงคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีรูปปั้น หนังเรื่องสายรักแห่งสายลมหนาวหรืออะไรสักอย่างแม่มุ้ยก็จำชื่อเรื่องไม่ได้นะคะ จะมีพระเอกนางเอกที่เป็นรูปปั้นอยู่ ฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวแม่มุ้ยจะพาไปชมกันนะคะ ตามชมกันได้อากาศที่นี่ตอนนี้ก็อยู่ที่อุณหภูมิดีมากอะ ชอบได้ภาพสวยเยอะอยู่นะ เดี๋ยวกลับไปจะไปแชร์ภาพให้ชมกันนะคะ นี่ไปได้ขนมมา เนี่ยขนมที่เขาขายที่เกาะนามินะคะ กินแล้วคลายหนาวเดี๋ยวเรามาชิมกัน แม่กัดไปแล้วนิดนึงเมื่อกี้มันร้อน ได้ พี่บอยให้เฟิร์สถ่ายให้ มันร้อน เหมาะสำหรับแบบว่า กินในอากาศหนาวๆคือแบบ มันรับความร้อนไปเต็มๆ อร่อยเนาะ โมเท่าไหร่ชิ้นหนึ่งอะ30 บาทเป็นเงิน 1,000 วอน ชิ้นละ 1,000 วอนนะคะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน ตอนนี้เราถึงรูปปั้นแล้วนะคะ รูปปั้นนี้จะเป็นไฮไลท์ของเกาะนะคะ แต่ว่าวันนี้แม่มุ้ยไม่ได้ขึ้นไปถ่ายนะคะ เพราะว่าคนถ่ายเยอะมากนะคะ ก็จะต่อคิวกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสถานที่ต่อไปเลยค่ะ เป็นรูปปั้นภาพสวยมาก